สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Mind Chanel นะคะ วันนี้นะคะมีมาปล่อยทั้งหมด หก เล่มนะคะ เป็นงานไม่มีฝักนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะคะ มาเล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ เคยเอาลงแล้วรอบหนึ่งนะ เล่มนี้นะคะ กว้างอยู่ที่สองนิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะ เจ็ดนิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ สนาเจ็ดมิลนะคะ เล่มนี้นะคะ ปล่อยให้เลยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ งานไม่มีฝัก ต่อไปเล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งานขัดขาวกลึงทิ้งผิวไฟนะคะ เล่มที่สองนะคะ กว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีดเก้านิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ห้านิ้ว สนาห้ามิลนะคะ เล่มนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ ต่อไปเล่มที่สามนะคะ เล่มที่สามนะคะ พร้อมกาดนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะ สิบ นิ้วนะคะ เล่มนี้ ด้ามอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ สนาห้ามิลนะคะ เล่มนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ งานไม่มีฝักนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วน เล่มนี้นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งานขัดขาวกลึงทิ้งผิวไฟนะคะ เล่มที่สี่นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะ สิบจุดห้า นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ ห้าจุดสาม นะคะ สนาห้ามิลนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วน เล่มที่สี่นะคะ วางไปวางมาคือเอียง ต่อไปเล่มนี้นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งานกระจกนะคะ เล่มนี้นะคะ พัดลม เล่มที่ห้านะคะ เล่มที่ห้านะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ ยาวสุดใบมีด สิบสอง นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ สนะนะคะ ห้า มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ ไม่มีฝักนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ งานกระจกนะลูกค้าจริงๆมันเช็ดได้มากกว่านี้นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โดนถุงมือ ถุงมือเป็นน้ำมันนะคะ อึ๊บ เล่มที่ห้านะคะ ผ่านไป ต่อไปเล่มที่หกนะคะ เล่มที่หกนะคะ งานกระจกนะคะ กึ่งทิ้งผิวไฟนะคะ หมุดโมเสกที่รอยเชือกครบนะคะ ลูกค้า ดูงาน เล่มที่หกนะคะ กว้างนะคะ อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ ยาวสุดใบมีดเล่มนี้นะคะ สิบสาม นิ้วเลยนะคะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ สนา หก มิลนะคะ เล่มนี้ งานไม่มีฝักนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มันคือเอียง สำหรับวันนี้นะคะ มีมาปล่อยทั้งหมด หก เล่มนะคะ สนใจเล่มไหนนะคะ แคปภาพหน้าจอมาได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเราจะทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ